สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนูธาตุไฟกับเรื่องราวของไพ่พรหมญาณ พยากรณ์นะเรื่องราวของงานเงินและโชคลาภการเดินทาง เริ่มเลยนะคะ กับราศีธนูธาตุไฟค่ะ อ่า พระพิรุณนะคะอ่าเป็นคนใจดีใจเย็นนะคะ งานนี้ดังสายฝนชโลมเย็นชื่นฉ่ำใจเลยนะคะ อ่าเป็นตัวแทนของพระพุทธนะ คิดพูดคุยคิดเขียนนะคะ คิดดีพูดดีทำดีได้ดีค่ะ พระพิรุณนะคะ งานทางด้าน หลั่งไหลมาจากสายฟ้านะคะ ชุ่มโชน ชุ่มฉ่ำเย็นชื่นใจนะคะ มีความรักเมตตาดุจดั่งสายฝนนะคะ ไป ถึงทุกถิ่นที่นะคะ การงานนะคะ งานนี้เริ่มบุกเบิกกิจการใหม่ ช่องทางทำมาหากินใหม่ โอกาสระยะอันใกล้ก็สำเร็จงานผลงานคิดสร้างสรรค์จินตนาการด้วยความสามารถของชาวธนูค่ะ ประกอบอาชีพเป็นนักเขียนนักประพันธ์ นักการสื่อสารมวลชน นักวิทยาศาสตร์ นักคิดนักประดิษฐ์ผลงานสร้างชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกว้างขวางในสายอาชีพค่ะ จุดเริ่มต้นที่ดีนำสู่ชีวิต หลังจากที่ตรากตรำงานหนักมานับปีๆเลยนะคะได้รางวัลความสำเร็จที่คุ้มค่า กับเวลาที่เสียไปนะ คนใจดีกว้างขวางใจดีเผื่อแผ่ร่มเย็น กับผู้คนรอบข้างให้การช่วยเหลือสนับสนุนผู้ที่เดือดร้อนมานะคะ ต่อไปที่การเงินนะคะของเพื่อนๆชาว ธนูค่ะ การเงินโมราค่ะระวัง การจับจ่ายนะคะ โมราการเงินก็ ให้รอบคอบในการจัดจ่ายการเงิน มีเรื่องราวของการหยิบยืมนะคะ โอกาสได้ พบกับคนที่ใกล้ชิดนะไม่น่าไว้วางใจนะเกิดการผันผวนเรื่องการเงินควรเก็บออมรักษาทรัพย์สินให้ดีค่ะโอกาสสูญหายได้ มิตรสนิทคนสหายแย่งชิงผลประโยชน์เอานะคะก็ระวัง การ ถูกโจรกรรมนะคะในเรื่องของการเงินนะระมัดระวังเพศตรงข้ามหรือคนที่มาสร้างความเสียหายให้กับการเงินค่ะก็ระมัดระวัง กับผู้คนรอบข้างค่ะ ไปต่อที่โชคลาภ กับการเดินทางนะคะพระแม่อุมาประสบความสำเร็จค่ะโชคลาภจากทางไกลโดดเด่นประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะเป็นตัวแทนของท่านที่เกิดปีขานนะคะปีเสือค่ะพระแม่อุมา ก็เป็นคนเก่งนะคะถ้าเป็น สตรีนี่ก็ได้รับยกย่องประสบความสำเร็จมีโชคลาภ จากทางไกลไปถึงต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะพระแม่อุมาเทวีมีความสามารถนะคะร่างกายแข็งแรงไปเกี่ยวข้องกับ การงานและเลือดลมกล้าขยันนะคะเป็นผู้ บุกเบิกในการงานได้ดีเลยค่ะก็โชคลาภจากการเดินทางไกล ประสบความสำเร็จได้ บริหารจัดการด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจค่ะ นะ โดยเฉพาะสตรีก็โดดเด่นประสบความสำเร็จมีความเป็นผู้นำหัวหน้าค่ะ